สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หา เกมร้ายใคร่รัก บทที่สี่ กลิ่นปรารถนา เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นในห้องโถง ก่อนที่ผู้จัดการเบต้าจะปรากฏตัว สีหน้าเคร่งเครียด เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก เขาเพิ่งไปยกแก้วทักทายลูกค้า วี ไอ พี คนสนิทมา จึงทำให้มาช้ากว่าปกตินิดหน่อย แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาในโถงทางเดิน กลิ่นฟีโรโมนก็ลอยคลุ้ง ก็รุนแรง เสียจนแม้แต่เขาซึ่งเป็นเบต้าที่ปกติแทบไม่ตอบสนองต่อต่อกลิ่นพวกนี้ ถึงกับขาสั่น บรรดาโอเมก้าที่นั่งรอ standby อยู่ในห้องพักพนักงาน พากันหน้าแดง เหงื่อชุ่ม เหมือนจะฮีทพร้อมกันทั้งห้อง การปล่อยฟีโรโมนในที่สาธารณะขนาดนี้น่ะ ถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่กรณีนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดา เซิงเซาโหยวคืออัลฟาเกรด เอส ผู้สามารถควบคุมแรงกดดันเจาะจงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ คนทั่วไปแค่รู้สึกเวียนหัว เคลิ้มไปกับกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขา ไม่ถึงกับได้รับอันตรายจริงจัง และทันทีที่ผู้จัดการปรากฏตัว กลิ่นที่กดดันอยู่ก็จางหายไปในพริบตา ราวกับไม่เคยเกิดขึ้น อัลฟาหน้าหมูที่ใบหน้าเหยเกด้วยความเจ็บปวด รีบสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างเต็มกระหึก กระหอบ และไอจนแทบขาดใจ ก่อนจะพยายามยืนขึ้นอย่างทุลักทุเล ทั้งตัวเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ น้ำมูก น้ำตาไหลราวกับเด็ก แต่พอผู้จัดการเห็นเขาก็ไม่รีรอที่จะเดินพรวดไปเข้าไปหา ใบหน้าแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว มัน มันทำผมแบบนี้นะครับ เขาโพลงเสียงดัง ผมแค่จะเล่นกับเด็กของคลับหน่อยเดียว แค่แกล้งเล่นๆเอง แต่จู่ๆมันก็ปล่อยกลิ่นฟีโรโมนมาอัดผมเต็มแรง คุณดูสิครับ แบบเนี้ยมันใช้ได้เหรอ ถึงจะพูดเสียงแข็ง แต่เขาก็ยังไม่กล้าหันไปมองเซิ่งเซาโหยวตรงๆ ด้วยซ้ำ ชื่อก็ไม่กล้าเอ่ย ราวกับกลัวแม้แต่เงา สิ่งเดียวที่กล้าคือระบายความไม่พอใจกับผู้จัดการ แต่ปัญหาคือคนที่เขาโวยวายใส่ดันเป็นแขกระดับ วี ไอ พี พิเศษสุด ไม่ใช่แค่รวยธรรมดา แต่ยังเป็นแขกคนสำคัญของเจ้าของคลับอีกด้วย ผู้จัดการเบต้าจึงได้แต่ยิ้มเยยิ้มแย่ๆเอาน้ำเสียงนุ่มเข้าสู้ขอโทษด้วยนะครับ น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อย เข้าใจผิดอะไรวะ อัลฟาคนนั้นไออีกครั้งจนตัวยน ก่อนจะตะโกนเสียงดังอย่างเหลืออด พนักงานขับของคุณเนี่ยมันทำตัวสูงส่งจริงๆแค่จะเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้แบบเนี้ยมาทำงานอะไรนักหนาให้เสียอารมณ์ เซิงเซาโหยยืนฟังอยู่ข้างๆไม่เอ่ยคำใดแต่ผู้จัดการรู้ดีถึงเจ้าตัวจะเงียบแต่ทุกคำพูดที่หลุดออกมาโดยเฉพาะคำพูดถึงเด็กของเขา ถูกได้ยินหมด เขารีบเปลี่ยนเรื่องพนักงานหมายถึงใครเหรอครับ ฝ่ายตรงข้ามชี้นิ้วฉับไปยังข้างหลังทันทีก็ไอคนที่อยู่ข้างหลังเขานั่นแหละไอเด็กขายตัวคนนั้น ผู้จัดการเบต้าหันไปมองตามแล้วถึงกับชะงัก ฮาวายง ชื่อที่หลุดออกจากปากมาพร้อมกับความคิดที่ไหลทะลักเข้ามาไม่หยุด เขาจำได้ตอนเย็นเพิ่งเห็นเด็กคนนี้หน้าตาแปลกใหม่รูปลักษณ์สะดุดตาเกินกว่าจะเป็นแค่เด็กบริการธรรมดาแล้วตอนนี้กลับมายืนอยู่ข้างหลังเซิงเซาโหย ผิวขาวละเอียดคางเรียวใบหน้ามีสัดส่วนสมบูรณ์แบบราวกับปั้น โครงกระดูกงดงามทุกมุมมองกลิ่นฟีโรโมนที่สะอาดหวานเจือจางเหมือนกลีบดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิอ่อนโยนจนติดตรึง แม้แต่เขาผู้จัดการเบต้าที่ผ่านโอเมก้างามๆมานับไม่ถ้วนยังต้องยอมรับโอเมก้าคนนี้สวยจนตะลึง ชื่อที่แปลกหูจนจำได้ง่ายฮาวายงใช่แล้วเด็กคนนี้ชื่อฮาวายงเสียงกระแทกของอัลฟาหน้าหมูดังแทรกขึ้นมาอีกครั้ง จะยื่นเอ๋อไปทำไปถึงไหน แล้วแบบนี้จะเคลียร์ยังไงวะ น้ำเสียงเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ข้างค้างและแฝงคำพูดดูแคลนอย่างไม่ปิดบัง กับเซิงเซาโหยวผู้จัดการคงทำอะไรไม่ได้แต่กับเด็กใหม่ที่เพิ่งเริ่มงานวันแรกฮาวายงคงจะต้องทำอะไรสักอย่าง สีหน้าเปลี่ยนไปแบบจริงจังขึ้นมาก่อนที่เขาจะหันไปยังร่างบางข้างๆแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ ตกลงมันเกิดอะไรขึ้น เสียงทุ้มของผู้จัดการเบต้าดังขึ้นเรียบเย็นฮาวายง ยังคงยืนชิดข้างเซิงเซาโหยวใบหน้าแดงละเลื่อเล็กน้อยร่องรอยของ อาจากการถูกกลิ่นฟีโรโมนที่เพิ่งจางหายยังทิ้งผลกระทบไว้แววตายังคงหลงเหลือความตกใจ เขากำชายเสื้อของชายหนุ่มแน่นก่อนจะพูดเบาๆช้าๆและซื่อตรง ผมพยายามอธิบายกับลูกค้าแล้วครับ ว่าหน้าที่ของผมแค่เสิร์ฟเครื่องดื่มไม่ได้มีบริการอย่างอื่น ถ้าไม่ได้คุณเซิ่งช่วยไว้ผมคงไม่รอด ผู้จัดการเบต้ามองอีกฝ่าย สีหน้าเรียบแต่ในใจแทบกรอกตาจนหลุดเบ้า แน่นอนว่าเป็นแค่เสิร์ฟเครื่องดื่มนะใช่ แต่ในคลับแบบนี้ถ้าเป็นโอเมก้ามันก็ต้องรู้งานกันบ้างไม่ใช่หรอไง งานแบบนี้มีอะไรมากกว่ายกเหล้า เด็กใหม่คิดว่าเงินเดือนสูงๆจะมาจากไหนกัน เอช อาร์ รับคนเข้ามาเพราะหน้าตาอย่างเดียวโดยไม่อธิบายหน้าที่หรือไง ไม่คิดเลยเหรอว่าคนที่จะต้องตามเก็บซากปัญหา ก็คือเขาผู้จัดการเนี่ย ด้านอัลฟาหน้าหมูที่เพิ่งตั้งหลักได้ เริ่มระเบิดอารมณ์อีกครั้ง เขาก้าวพรวดเข้ามา หน้าตาแดงก่ำตะคอกเสียงกร้าวใส่ผู้จัดการทันที มึงดูไอเด็กในมือมึงดีๆ เนี่ยเหรอบริการระดับ วี ไอ พี ที่พวกมึงภูมิใจนักห่วยแตกยิ่งกว่า เค ที วี ข้างข้างถนนอีก ออกมาเที่ยวตั้งนานเพิ่งเคยเจออะไรวิปริตแบบนี้เป็นครั้งแรก ผู้จัดการเบต้าหน้าซีดรีบโค้งตัวทันที เสียงประนีประนอมสั่นเบา ขออภัยจริงๆครับ ทางคลับจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของของคืนนี้ทั้งหมด เมื่อเห็นอีกฝ่ายอ่อนลงเล็กน้อย เขาก็รีบหันไปทางเซิ่งเซาโหยวที่ยืนอยู่เงียบๆ โค้งศีรษะติดกันหลายครั้ง ต้องขออภัยคุณเซิ่งด้วยนะครับ ที่เรื่องไม่เป็นแบบนี้จะมารบกวนคุณเข้า เรื่องไม่เป็นเรื่อง จากนั้นเขาก็หันกลับไปแนะนำเซิ่งเซาโหยวกับอัลฟาหน้าหมู ที่ยังไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าด้วยเสียงหัวเราะกลบเกลื่อน ท่านนี้คือคุณเซิ่งแห่งเซิ่งฟังไบโอเทค บริษัทเทคโนโลยีระดับชีวภาพ ระดับแนวหน้าของเจียงฮู่เลยนะครับ บริษัทของเขาเป็นเสาหลักของเมืองนี้ เป็นผู้เสียภาษีอันดับต้นๆของเมืองเลยนะครับ เมื่อเห็นอัลฟาหน้าหมู เริ่มหน้าวอเล็กน้อย ผู้จัดการรีบขยี้ต่อ คุณกับคุณเซินต่างก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในเจียงฮู่ทั้งคู่ ไม่มีใครอยากมีปัญหาเพราะเรื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ อีกหน่อยพอมองย้อนกลับมาอาจจะหัวเราะกันก็ได้ ไม่เจอกันคงไม่รู้จักกันนะครับ <laughs> ฮ่าจริงอยู่ว่าอัลฟาคนนี้มีเส้นสายในเมือง แต่เมื่อมาเทียบกับเซิงเซาโหยวที่เป็นถึงแกนกลางของกลุ่มทายาทรุ่นสองในเจียงฮู่ เขาก็แค่ลูกคุณหนู มีเงินใช้ไม่ขาดมือเท่านั้น เห็นว่าอีกฝ่ายเริ่มเงียบลงผู้จัดการรีบเล่นเล่นเกมสุดตัว ผมเข้าใจดีว่าวันนี้คุณรู้สึกไม่ดีแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะงั้นนอกจากเราจะไม่คิดค่าบริการทั้งหมดของคืนนี้แล้ว ผมขอแถมคูปองเงินสดอีก สองหมื่นหยวน ให้ใช้ในคราวหน้าเลยครับ หวังว่าคุณจะให้โอกาสเราอีกครั้งนะครับ ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ อัลฟาคนนั้นแม้จะรู้สึกอับอายแต่ก็ย่อมรู้ดีว่าอ่า ไม่ควรจะมีเรื่องด้วย ชื่อเสียงของเซิงเซาโหยวเขาได้ยินมานาน แม้จะไม่เคยเจอกันตรงๆ แต่ตอนนี้เจอกันแบบนี้แล้วอาจไม่อาจจะหลีกไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เขาพยายามรักษาศักดิ์ศรีไว้ยิ้มแย่ๆแห้งๆยื่นมือไปยังตรง หน้าอีกฝ่ายหนึ่ง คืนนี้เราถือว่าทำความรู้จักกันแรงไปหน่อยแล้วก็แล้วกันนะพี่ชาย ผมเมาไปหน่อยจริงๆก็ต้องขอโทษด้วยครับ แต่เซิงเซาโหยวยังคงยืนนิ่ง มือยังอยู่ในกระเป๋ากางเกง ไม่มีทีท่าว่าจะยื่นมือไปจับ ดวงตาคมที่มองมาเย็นเฉียบ เสียจนคนตรงหน้าขนลุกซู่ ผู้จัดการเบต้าหน้าเสียทันที รีบประนีประนอมด้วยน้ำเสียงสุดนุ่ม เท่านุ่มที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้ คุณเซิงครับ ช่วยเห็นแก่ผมเถอะครับอย่าถือสาเลย ท่านก็ใจใหญ่ใจกว้างอยู่แล้ว ขอโทษโอเมก้าสักคำมันยากมากนักเหรอ เสียงของเซิงเซาโหยวทุ้มต่ำแต่ชัดเจน ราวกับมีคน มีด ซ่อนไว้ในน้ำเสียง ผู้จัดการเบต้าถึงกับชะงักค้าง ปากที่กำลังเอ่ยต่อถึงกับหยุดสนิท มือที่อัลฟาหมูยื่นมาค้างอยู่ในอากาศถูกปฏิเสธอย่างชัดเจน สีหน้าเขาเริ่มบิดเบี้ยวยากจะกั้นอารมณ์ แต่ผู้จัดการที่ผ่านศึกในวงการนี้มานับไม่ถ้วนรู้ทันทีว่า ในให้เรื่องคลี่คลายยังไง เขารู้เซิงเซาโหยวไม่พูดถึงใครง่ายๆ แต่พอพูดถึงฮาวาหยงน้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปชัดเจน ดังดังนั้นผู้จัดการยังรีบหันไปหาล้างบางที่ยืนอยู่เงียบๆ ส่งสายตาเป็นสัญญาสั้นๆ ให้ทั้งสองขอร้องทั้งอ้อนวอน ช่วยกันหน่อยช่วยให้มันจบเรื่องเดี๋ยวนี้ พูดสิ พูดเร็วๆ เสียงเร่งเร้าของผู้จัดการเบต้าดังแทรกขึ้นในความเงียบ บีบสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอีก ฮาวาหยงเม้มริมฝีปาก เขาไม่อยากพูดอะไรเลยในเวลานี้ แต่เมื่อแรงกดดันจี้เข้ามาเรื่อยๆ เขาจำต้องขยับปลายนิ้วแตะชายเสื้อเซิงเซาโหยวเบาๆ คุณเซิงครับ พอเถอะนะครับ เสียงเขานุ่มนวลแผ่วเบา แต่แฝงด้วยความลังเล ความสั่นไหวเล็กน้อยในน้ำเสียงนั้น เป็นไปด้วยคำขอร้องและยอมจำนน เซิงเซาโหยวหันมามองใบหน้าเข้มขรึมขมวดคิ้วแน่น แน่ใจเหรอ ยังไม่ทันที่ฮาวายงจะตอบ ผู้จัดการเบต้าก็รีบพูดแทรกทันทีราวกับคว้าโอกาสไว้ แน่นอนอยู่แล้วครับ แค่เรื่องเข้าใจผิดเอง ฉันถามเขาไม่ได้ถามคุณ เซิงเซาโหยวแต่ว่าสายตามองน้ำเสียงเย็นเฉียบ ที่เปล่งออกมาทำเอาอีกฝ่ายชะงัก ผู้จัดการสะดุ้งเงียบเป็นเป่าสาก เซิงเซาโหยวหันกลับมาที่ฮาวายงอีกครั้งหนึ่ง งั้นฮาวายงนายว่าไงฮาวายงก้มหน้า เส้นขน เส้นขนตายาวพาดเงาทาบแก้ม เสียงที่เปล่งออกมาเบาราวกับสายลม ผมแน่ใจครับ พอแค่นี้เถอะ ในที่สุดเรื่องก็ตกลงยุติลงด้วยบรรยากาศที่ยังคุกรุ่น แขกทั้งสองแยกย้ายออกจากคลับโดยไม่มีใครพูดอะไร และทันทีที่ส่งทั้งคู่พ้นประตู ผู้จัดการเบต้าก็กลับหันกลับมาสีหน้าเปลี่ยนจากยิ้มแหยเป็นขึงขังในพริบตา เธอ ตามฉันไปที่ห้องทำงานหน่อย ฮาวาหยงพยักหน้ารับเบาๆ แต่สายตาไม่ละจากแผ่นหลังของเซิงเซาโหยวเหมือนมีบางอย่างยื้อรั้งอยู่ในใจ ขอผมไปลาคุณเซิงก่อน และเดี๋ยวผมตามเข้าไปทันที ผู้จัดการเบต้าขมวดคิ้วเล็กน้อยสายตาฉายแววดูแคลนแวบหนึ่งเขาผ่านอะไรมามากพอจะรู้ว่าโอเมก้าแบบเนี้ยคิดอะไร แต่เมื่อหวนนึกถึงท่าทีของเซิงเซาโหยวเมื่อครู่ที่ปกป้องฮาวาหยงอย่างเห็นได้ชัด เขาก็ไม่กล้าขัด ไปสิ แต่รีบหน่อยนะ ฉันมีงานอีกเยอะ ที่ที่หน้าประตูคลับ เทียนตี้หุย เสียงฝีเท้าเบาๆวิ่งตามเซิงเซาโหยวหยุดยืน หันหลัง มองมือเล็กๆที่ยึดชายเสื้อเขาไว้อีกครั้งหนึ่งฮาวาหยงหอบเล็กน้อย แก้มแดงจัดจากการวิ่งไล่ตาม เสื้อยูนิฟอร์มที่หลุดลุ่ยเผยให้เห็นผิวขาวเนียนตรงหน้าท้องที่กระเพื่อมตามจังหวะลมหายใจ เสียงนุ่มของเขาดังขึ้นอย่างลังเลคุณเซินพอจะให้ผมติดต่อได้ไหมครับ ดวงตาของเขาเงยสบอย่างอ่อนโยนราวกับเด็กกำลังขอความมั่นใจจากใครสักคน แต่เซิงเซาโหยวมองเขานิ่ง แล้วอยู่ดีๆความรู้สึกบางอย่างก็จู่โจมขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เพียงแค่จินตนาการว่าร่างบางตรงหน้ากำลังจับชายเสื้อเขาอยู่เนี่ย เคยถูกมือของอัลฟาคนอื่นลูบไล้ตรงเอวมาแล้วกี่ครั้ง แค่คิดเท่านี้เขาก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผล เขาตอบเสียงเรียบ ไม่ได้ฮาวายงชะงักทันที รอยยิ้มบนใบหน้าหลุดหายไปแทบจะในเสี้ยววินาทีเดียว แต่เขาก็ยังไม่ยอมถอยริมฝีปากขยับเบาๆ จะพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าถ้าคิดจะขอบคุณแล้วก็ไม่จำเป็นเซิงเซาโหยวตัดบทสั้นๆทันทีฮาวายงเม้มปากแน่น แววตาฉายแววลังเล เจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่ยอมก้าวถอยหลัง เซิงเซาโหยวมองใบหน้าเรียวสวยนั้นอยู่ครู่หนึ่งแล้วจู่ๆก็หัวเราะในลำคอเบาๆ หรือว่า นายอยากจะตามฉันกลับบ้าน น้ำเสียงเขากึ่งยั่วล้อกึ่งประชด เหมือนต้องการปัดมือใครบางคนออกจากชีวิตอย่างไม่ให้เหลือเยื่อใย ก็แน่ละโอเมก้าทุกคนต่างก็หลงไหลอัลฟาระดับเอสเขาเองก็เพิ่งช่วยอีกฝ่ายไว้จากสถานการณ์เลวร้าย หน้าตาดีฐานะสูงมีอำนาจ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าโอเมก้าจะพยายามวิ่งเข้าหา โดยเฉพาะฮวาหยงที่ดูยังไม่คุ้นระบบของคลับเนี้ย แต่ก็ไม่ได้ดูไร้เดียงสาเสียทีเดียว ถ้าอยู่ใกล้ชิดเซินเหวินหลางได้ขนาดนั้น เขาย่อมต้องเข้าใจดีว่าไม่ขายหรือขายนั้นสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับราคามากกว่ามากกว่าอุดมคติ ฮาวายงนิ่งงันไป ดวงตาคู่นั้นเหมือนสับสนเล็กน้อย คำว่ากลับบ้านอาจดูฟังเงียบเรียบง่าย แต่ในหูของเขามันเต็มไปด้วยคำถามและความคุ้มคลุมเครือ พอเข้าใจความหมายของคำพูดเมื่อครู่ ใบหน้าที่แดงเพราะฤทธิ์ฟีโรโมนกลับแดงยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ฮาวายงรีบปฏิเสธเสียงสั่น ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่เซิงเซาโหยวไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาพูดต่อ รอยยิ้มบางบนใบหน้าที่เคยดูอ่อนโยน ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา ไม่ต้องเสนอร่างกายหรอก เขาว่าเสียงเรียบ ดวงตาเฉียบคม จ้องต่ำลงมาที่ร่างบาง ฉันไม่ใช่เซินเหวินหลาง ไม่ชอบของที่เดินมาหาเอง คำพูดนั้นเหมือนมีดที่ซ่อนคมไว้ ทุกพยางค์ทันทีที่พูดจบเขาก็สะบัดชายเสื้อออกจากมือของฮามายง แล้วหมุนตัวขึ้นรถโดยไม่หันกลับมามองแม้แต่เสี้ยววินาที ผู้จัดการเบต้าที่ยืนอยู่ไม่ไกลเสียยิ้มอย่างสะใจเต็มกลืน เรื่องแบบนี้เขาเคยเห็นมาไม่รู้กี่ครั้ง โอเมก้าที่คิดว่าหน้าตาดีแล้ว จะไต่ระดับได้ในคืนเดียวสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนอกจากขายหน้า เซิงเซาโหยวไปแล้ว ความหวังเดียวของเด็กใหม่อย่างฮาวายงก็ดับวูบลงทันตา เขาถอนหายใจหงุดหงิดเสียเวลา แล้วเอ่ยเสียงขุ่นใส่ เสร็จยัง ฉันยังมีงานอีกเยอะ อย่ามัวแต่ยืนซึมอยู่ตรงนี้ ฮาวายงค่อยๆหันกลับมา แววตาที่เคยอ่อนโยนกลับเป็นเรียบสนิท ราบเรียบจนน่ากลัว แต่วาบลึกจนเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ภายใน มุมปากเขาแทบไม่ขยับแต่สายตานั้นกลับเฉียบคม เฉียบจนผู้จัดการเบต้ารู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว กลางสายลมกลางคืนพัดปูผ่านร่างเหมือนเตือนบางอย่าง แต่เขาก็ส่ายหน้าเล็กน้อย บอกตัวเองว่ายังคงยืนใกล้ประตูมากเกินไปเท่านั้น เช้าวันถัดมาหลังจากประชุมช่วงกลางวันจบลง เซิงเซาโหยวเดินกลับมายังห้องพักด้านหลังของสำนักงาน เขาเพิ่งคลายเนคไทออก กำลังจะเอนตัวพักสายตา เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ขมุเขาขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจนัก ก่อนจะตอบกลับไปเรียบๆ เข้ามา ประตูเปิดออกเฉินผิงหมิงเลขาส่วนตัวก้าวเข้ามาอย่างเกรงใจ เห็นเจ้านายอยู่ในช่วงพัก เขาก็รอบ บ่นในใจก่อนจำใจพูดออกมา เมื่อครู่นี้เลขาของกลุ่ม เอช เอส มาหาผมครับ เขาชื่อฮาวา ฮาวายง ชื่อที่ได้ยินทำให้เซิงเศร้าโหยวชะงักไปเล็กน้อย มือที่กำลังจะปลดกระดุมแขนเสื้อนิ่งค้างอยู่กลางอากาศ ฮาวายงอีกแล้วงั้นเหรอ เขายกคิ้วในใจ นี่ถึงกับตามมาหาถึงที่เลยเหรอ เมื่อคืนขอเบอร์ไม่ได้วันนี้วกมาทางเลขาแทน เมื่อคืนแทนที่ เมื่อคืนทำเป็นพูดจาเหมือนไม่อยากติดต่อกัน แต่สุดท้ายก็ยังใช้วิธีอ้อมอย่างชัดเจน แบบนี้อีก ในหัวเขานึกถึงหน้าอัลฟาหมู ที่โดนกลิ่นโอเมก้าคนนี้เล่นงานจนเสียสติแล้วก็หลุดคำในใจ นิดๆอย่างดูแคลน โอเมก้าที่แม้แต่เสินหลังที่ใครๆรู้ว่าไม่ชอบโอเมก้ายังยอมอยู่ด้วย จะให้ไร้เล่ห์เหลี่ยมได้ยังไงล่ะ เขาฝากอะไรไว้หรอเซิงเศร้าโยถามเรียบๆเฉินพิงหมิงรีบยื่นกระดุม เฉินพิงหมิงรีบยื่นถุงกระดาษสีน้ำตาลใบหนึ่งมาให้ เขาฝากให้ผมเอานี่มาให้ครับ เซิงเศร้าโหยมองถุงในมือของอีกฝ่ายแววตาไม่พอใจชัดเจน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เลขาอย่างนายรับของรับฝากของแทนคนอื่น เขามองเฉินพิงหมิงอย่างผิดหวังเล็กน้อย อีกฝ่ายเป็นเบต้าที่ฉลาดมีวินัยอยู่กับเขานาน ควรจะแยกแยะเรื่องพวกนี้ได้ดี แต่ฮาวายงเข้ามานิดเดียวนายก็ยอมรับของให้เขาง่ายๆแบบนี้ เฉินพิงหมิงหน้าเจือนรีบอธิบายทันควัน ไม่ใช่ของขวัญครับ เขาบอกว่าเมื่อวันก่อนตอนที่อยู่ที่คลับ เจอของคุณตกไว้ เป็นกระดุมแขนเสื้อครับ เซิงเศร้าโหยวถอนในใจเบาๆ อ๋อ แค่เก็บของได้แล้วอยากส่งคืน คำพูดนั้นฟังดูปกติ แต่ในใจเขายังรู้สึกคลางแคลง เมื่อคืนใครได้ยินคำว่าขอเบอร์จากโอเมก้าหน้าสวย จะไม่คิดไปไกลยังหน่อยได้ยังไง ถึงจะอธิบายแล้วน้ำเสียงของเขาก็ยังเย็นกว่าปกติ เฉินพิงหมิงจับสังเกตได้ รีบโค้งตัวขอออกจากห้อง ถ้างั้นผมขอตัวไปเคลียร์งานต่อนะครับ เมื่อประตูปิดลงความเงียบกลับมาอีกครั้งเซิงเซาโหยวมองถุงกระดาษในมือ อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปิดออก กระดุมแขนเสื้อเม็ดหนึ่งร่วงมาเรียบๆธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษ เขามีทีมดูแลเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะอยู่แล้วของแบบเนี้ยถ้าขาดไปเม็ดเดียวก็ใส่ไม่ได้ และมักจะถูกคัดทิ้งทันที เรียกได้ว่าการส่งคืนครั้งนี้ไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่น้อย เขากำลังจะโยนมันทิ้ง แต่แล้วเห็นแผ่นโพสต์อิทเล็กๆแนบอยู่ในถุง ตัวหนังสือสะอาดลายมือเรียบคม คุณเซิน นี่คือกระดุมแขนเสื้อที่ผมเจอที่คลับวันนั้น เมื่อวานไม่ได้เอาติดตัวมาด้วย เลยอยากจะขอ ติดต่อให้ส่งคืน ต้องขอโทษที่ทำให้คุณเดือดร้อนเมื่อคืนและขอบคุณมากจริงๆที่ช่วยผมไว้ ขอบคุณมากครับฮาวายง เซิงเซาโหยวพลิกกระดาษในมือไปมา ช้าๆ จ้องอยู่ครู่หนึ่งด้วยน้ำเสียงอ่าอ่านไม่ออก สุดท้ายก็ถอนหายใจเงียบๆ เขาหย่อนกระดุมกับกระดาษโน้ตลงในลิ้นชักโต๊ะ ปิดฝาลิ้นชักลงอย่างไม่ใส่ใจ จากนั้นเอนตัวเอนหลังพักสายตาตามเดิม เรื่องแบบนี้อย่าคิดมากเลย